誰かのために強くなれ。飛んでもいいよ、また立ち上がればいい。できれば英雄さ。
Alright เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมก็อยู่กับเอ่ออุลตร้ามงเน็กซัส อุลตร้าแมนเน็กซัสนั่นเอง โอเค มา เรามาต่อกันกับเอ่อตัว Dark อุลตร้านะ คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นเอ่อ Dark Fall ไปนะ เออ เดี๋ยวข้ามไปก่อน แม่งลิขสิทธิ์แน่เลยเดี๋ยว <laughs> ลืมไป หน้านี้ <coughs> มาครับผมก็ตอนที่แล้วเนี่ย Dark Fall นะ อืม ก็จบไปได้ด้วยดี ไม่ตุยนะ เออ ต่อมาเนี่ยผมบอกไว้แล้วว่าผมจะมาเล่นต่อเลย เป็น Dark Mephis เอ่อ เราก็ไปที่เอ่อ Dark Saki นะ มา เราไปเออ Dark Mephisto กันก่อนเลย เป็นร่างอีกร่างหนึ่งนะ
Okay.
ไม่ใช่ร่างเอ่อธรรมดาของเมฟิสนะ ผมจะไปเล่นในร่างตาแดงนี้แล้วกัน โอเค let's go Battle Mode เหมือนเดิมนะ อันนี้ผมเล่นเอ่อผ่าน Aether เอส เอ็กซ์ ทู เอ่อบนมือถือเหมือนเดิม ระดับ normal ธรรมดาก็พอแล้ว <laughs> โอ้ หมาป่า ไอ้นี่อีกแล้วเออ ผมเจอเอ่อ Dark Fall จัดการมัน มันเจอ Dark Fall เราจัดการไปตอนที่แล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย ท่านี้ ได้ไงวะเมื่อกี้เดี๋ยวกดอะไรกด <laughs> มั่ว ไอเราก็มั่ว ไม่ติดเฉยเลย น่าจะกดสองปุ่มนะเมื่อกี้ เดี๋ยว เตะไปอืมโอ้โห โดนหัวงับ ไม่ได้แดก เอ๊ะ เอ๊ะ เตะไปยิง เฮ้ย ท่าสอง โอเค ใส่ท่าสองโชว์ไป เฮ้ย บึ้ม โอ้ เป็นปล่อยแบบรัวๆนะ แบบกระสุนดาวตก เออ เฮ้ย แดกพลังอีกแล้ว เครื่องบินมาช่วยหน่อยดิ ไม่มาช่วยเลยดิ <laughs> โอเค ยิงแทงไป เออ มา นั่งไง คอมโบไว้ ตี ยิง ตีถอย ตัวนี้น่าไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เอาท่านี้ก็พอแล้ว ผมว่ามันน่าจะตุยแล้วอะตบ หมัดดาวตก อีเรียบร้อย ตัวแรก เชด <laughs> เทจัด เมฟิสโต เออ เมื่อกี้มันบอกว่าเมฟิสร่างอะไรนะ เซอร์ไวใช่ป่ะ เออ เป็นร่างแบบอัปเกรดนะ จากเมฟิสธรรมดา โอ้ไอ้นี่ตัวหนวด มันปล่อยหนวดได้ยาวมาก อืมแทงไว้อุ้ยโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ยิง ตึง combo ไปอุ้ย เออเออแม่งเกาะแม่งแข็ง เอาเครื่องบินมา เกาะแข็งต้องโดนยิงเฮ้ยมาว่ะเป็นไง <laughs> ไม่ได้แดกหรอก เออ ฮึบฮึบเอ้ยยิงไป เออกระโดดไม่โดนไป คอมโบ ไอ้ ยิง เออ เออ ตายปิดฉากเลยโหไวมาก คู่นี้ อุ้ยหมุนไปทีนึง ยิง โอ้โห สวย ระเบิดตู้มไปละ สัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้จักชื่อมันเท่าไหร่ไอสัตว์ประหลาดในเรื่องเอ่อ Nexus ซีรีส์ Nexus ไม่ค่อยรู้ มีห้าตัวใช่ไหมผม เออห้าตัวนี่แหละ Battle Mode อ่าตัวที่สามแล้วนะ ขอโหดๆหน่อย เอามาว่ะ เอ่อ อะไรวะ อันแฟนโอ้โห เอ้ยป้าบโอ้ยแม่ง เตะไป หืมต่อยไปเฮ้ยไม่ได้ เออ โอ้ยต่อยจมดินไหมเฮ้ยไม่โดนว่ะ อ่ะโอ้ยมันได้อย่างเดียวเลยมันได้อย่างเดียวเลยยิงไป ตบตบตบ โอ้โหเริ่มไม่ดีละคุณผู้ชมเดี๋ยวถอยก่อน คอมโบไป เออยิง เตะคืน จับไป โอเค ตุยมันไปทีนึงอืมยิงซ้ำเอายิงท่านี้เหรอเออท่านี้ก็ได้วะ <laughs> ผมว่าจะยิงแบบปิ้วๆธรรมดา เอ้ยแม่งกันได้สวยเลยอ่ะ อีดอกนี้มา เอาละเจาะไป <laughs> ตายซะมึม เมื่อกี้กันได้เหรอดักเอ้ยไม่ใช่อันแฟน หมัดดาวตกอีกรอบ เฮ้ยแม่งเอาเหลือง ไม่ดีแล้ว เอาแบบนี้แล้วกัน <laughs> ไม่ทันนะ แม่งปล่อยหมัดดาวตกสองทีแม่งกันได้ทั้งสองเลย สองทีเลยอะ คือกันเก่งมากไม่เป็นไร ถือว่าปราบแบบจิ้ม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 ไป เอ้า ชิบหายแล้ว นี่มัน มะเขือพวงมาก เมฟิสเจอกับเมฟิสเหรอ เฮ้ย เอาดิ ของเราตาแดงนะ ของเราตาแดง เฮ้ย โอ้โห เราก็มี ยิงคืน ปิ้ว เอาใหม่ ไม่โดนเอาใหม่ อืม เตะ อุ้ย วืด กระโดดเตะใหม่ เออ จับ เรียบร้อย อืม ต่อยจุกจุก เป็นไง เอาไปก่อน ท่านี้ไปก่อน เออ เมื่อกี้ใส่เอ่อ อันแฟนไม่ได้ ใส่แกแล้วกัน โอ้โห ก็แม่งก็ยังกันได้อยู่นะ เอาเรื่อง โอเค ถอยก่อน เออ เออ คอมโบไป เออ แม่งไม่โดนนะ คอมโบมันไม่ติดสามทีอ่ะ ติดสามทีคือสวยมากเลยนะ เตะไปก่อน เออ ถอย โอเค เฮ้ย โอเค ใส่ไป กระสุนดาวตก ปิดฉาก บึ้ม เรียบร้อย ต่อไปน่าจะเป็น คือจบไวมากอะดูสี่ตัวแล้ว <laughs> มันจะไวไปไหนวะ ตัวต่อไปน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว คือผมเอาถ้าไม่ตายใหญ่จัดการเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันปิดฉากไม่สวยนะ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ ซากิเออ เฮ้ยเฮ้ย เอาดิ มอสใหญ่อะมึงอะหืม มุมอะ มุมอะ ไป ซื้อหรือว่า เออ เออ ไม่ได้หรอก ไม่ยอม โอ้ย ถอยขึ้น อืม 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 โอเค มาดิวะ มาใกล้ๆหน่อย มา อย่ามัวแต่ยืนอึ้งกิมกิ เฮ้ย ไม่ได้แดก คอมโบไป เออ ยิง เออ เตะ ไป ไม่ได้ เตะขึ้น เอ้ย เอาดิวะ โอ้ย ไม่ยอมหรอก เอาคืน อืม ยิง เออ เอา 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 ได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่ <laughs> มาดิครับ แทง เออ จังหวะนี้ ตืด ตืด พลังแห่งความมืด เมฟิสบีม เฮ้ย โคตรสวย เป็นไง จบสวยมาก <laughs> คนแก๊งเรชั่น เอ่อ เมฟิส เอ่อ เซอร์ไวของเรา เร็วเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้มันผมสู้ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยมั้งเนี่ย <laughs> เออ เรามาลองเล่นเอ่อ เป็นเอ่อ พวกไอ้นี่ดูมั่งไหม อืม หรือว่าไม่เอาดีวะ เอาดักซากิเลยไหม คือปิดซีรีส์เอ่อ Nexus ไปเลย ไม่ไม่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปลงเอ่อในเอ่อคลิปในวันข้างหน้าเนาะ เออไว้ตัวต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นเอ่อดาร์คซากิแล้วกันแบบคลิปนี้สั้นๆหน่อย แต่ก็มันอยู่สำหรับเมฟิสสวายนะ ก็ไว้แค่นี้แหละ เจอกันตอนต่อไปนะคุณผู้ชม See you again later ครับผม บ๊ายบายครับ เย้